สวัสดีค่ะตี๋ผีบอก
สวัสดีครับ
มาอีกแล้วมื้อนี้พ้อกันอีกแล้ว
ครับ
เป็นจั่งใดคือได้มาอีกกลาง
เสี่ยงเลขแล้ว เสี่ยงเลขแล้วก็
แดดจ้าๆนี่แหม เสี่ยงเลขบ่
เสี่ยงเลขแล้วมัน
หลังจากมื้อวานนี้ที่มาพ้อกันเนาะ
แล้วก็ฝันครับ ครับ
เมื่อคืนนี่เอาไปเสี่ยง
ครับ
เสี่ยงแล้ว
เพิ่นไปซื้อแล้วดิ
โอ้ไปซื้อ
อืม
ครับ
ไปซื้อแล้วก็เสี่ยง
ครับ
นั่นล่ะ
บาดที่นี่เป็นไดคือได้มาฮอดพี่ซั้นนี่
เสี่ยงแล้วฝันว่าเขา อั่น ดาวน์รถให้
โอ้โอ้เดี๋ยวๆฝันดีบ่เสี่ยงน่ะ
ครับ
อธิษฐานว่าจั่งใดคือว่าเจ้าของได้ฝันดี
ฝันว่า เอ่อ
อธิษฐานว่าจั่งใด
คันเลขเข้าให้ ให้มีแนวได้เด้อ
ฮะ โอ
คันคันเลขเข้านี่
้
ให้มีแนว
ให้ฝันมีแนวแนวใด
แนวได้ ให้มีคนมาให้นั่นให้นี่
อืม
เอาโตที่ซื้อแล้วนี่บอก
ครับ
ไปเสี่ยง
ครับ
ซื้อหมดซุโตเลยบ่รึซื้อเฉพาะ
ซื้อ ซื้อ
สองหาง
ซื้อสองตัว
ซื้อเบิดซุโต แต่ว่าเพิ่นว่านั่นคัด คัดเอาบินได้บินบินหนึ่งตัวใดตัวหนึ่งไปเสี่ยงแม่นบ่
บ่ครับ
แน่
ซื้อแล้วก็เอาไปเสี่ยงเลยครับ
ก็นั่นล่ะคือสิ
มีบิลเดียวหนึ่งแล้วก็ไปซื้อเพิ่มอีกซื่อซื่อ
โอ้เพิ่นไปซื้อ
อ๋อค่ะ จั่งซี้ตั่ว
อืม
เนาะ
ครับ
อืม
บัดนี้เป็นจั่งใด
ซื้อไว้บิลหนึ่งแล้วก็ไปซื้อเพิ่มอีก
โอ้ ฝันดีเลยไปเอาเพิ่ม
ครับ
อ๋อ ฝันว่าจั่งใดคือได้ถึงขนาดไปเพิ่มติ
โอ้ เขาเอารถมาให้ปานนั้นครับ <chuckles> ว่ามันสิได้
ว้า
โอ
ได้รางวัลใหญ่แล้วเนาะ
้
ว่า
อือ
ฝันว่า
โอ้
ได้มีคนชวนไปเอารถ
มีคนชวนเอาไปรถ
ป้ายแดง
บ่ บ่รู้ว่าป้ายแดง แต่ว่าสี่ประตู
สี่ประตูเลย
ครับ
อืม สี่ประตู
ครับ
คนชวนสิไปสิไปดาวเอารถนี่
ไปดาวน์รถรึไปซื้อรถ
เอาเอารถให้ สิเอา
ฮะ
โอ้เอา
รถให้ สิมอบรถให้นะ
โอ
โอ้สิมอบรถให้เลย
ครั้บ
วานว่าชวนไปดาวรถ
ชวนไปเอารถ
ครับ
เขาสิเอารถให้ตี๋จั่ง
อืม
ครับครับ
ซี้บ่อ๋อ
ป๊าดมันสิได้รางวัลบ่บัด
ได้ของใหญ่ตั่วหนิ
เป็นเด็กน้อยผู้ชาย
หึ
เป็นเด็กน้อยผู้ชาย
เด็กน้อยผู้ชาย
วัยรุ่น
โอ้ เป็นวัยรุ่น
ครับ
เขาเป็นเจ้าของรถ เจ้าของอู่ซั้นบ่ เขาคือสิพา
บ่เขาสิให้เดะ ผมยาวยาว
เออบัดนี้เขาเอามาใส่รถเขาคือสิเอาให้รถ
เขาพาไปเอาอยู่อู่เดะ
โอ
โอ้้
ป๊าด
เขามาชวน
ครับ
สิพาตี๋ไปเอารถแต่ว่าเขาสิซื้อให้ตี๋จั่งซี้บ่อ๋อค่ะ
ครับ ครับครับ เขาสิซื้อให้เขาสิมอบให้
อืม
อืม ไปไสล่ะบัดนี้ ไปเอา ไปฮอดไส
ไปฮอดอู่มันพู้นแหล้วครับ
อู่อยู่ไส
อู่อยู่ในหั้นมันก็เป็นแบบ
เต้นบ่
อยู่อุดรเรานี่บ่
เป็นโรงกระจกเลย เป็นโรงกระจก เป็นอู่เลย
โอ้โชว์รูมเลย
แต่ว่าบ่รู้ว่าบ่ ครับโชว์รูม
เป็น
แต่ว่า
อืมเป็นโชว์รูมแอล
ออฟฟิศ
ครับ
ออฟฟิศ
แต่ว่าบ่รู้ว่าอยู่ไส
อ๋อ จ้ะ
ครับ
ก็สิอยู่แถวเฮานี่ละ
แล้วบัดนี้ ผมบ่ได้ขับเดะ เขาว่าผมขับบ่เป็น เขาเลยขับให้ขี่
อืมห่วย
อ๋อ
เออ
เป็นเจ้านายตัวซั่น
บัดนี้เขาก็เลยว่า บัดนี้เขาก็เลยว่า อั่น คันขับบ่เป็นเดี๋ยวสิขับให้ขี่ดอกว่าซั้น
โบ้ย
ครับ
เอารถให้พร้อม
ครับ
คันขับบ่ทันเป็นก็สิเป็นผู้ขับให้ขี่อีก
เออ สิสอนขับอีก
โอ้
สิสอน สอนให้
สิสอนให้จนเป็นว่าซั้น
โอ้
บู๊ย
อิหยังคือสิเท่ปานนั้น
ครับ
เอาให้แล้วยังขับให้ขี่พร้อมอยู่
ครับ
อั่นผู้นั้นน่ะมันเคยรู้จักกันบ่หั้น ผู้พาไปเอารถน่ะ
บ่เดะครับ
บ่
แต่ว่าหน้าตาคล้ายคล้ายคุ้นอยู่ แต่ว่ามันผม ผมยาว
บ่ ยาวปานใดตี๋
ยาวพี้แหมครับ
เป็น เป็น จงผมยาว
ทรงผมยาว
บู๊ย คือจั่ง
เป็นคือฤาษีนี่บ่
ซุม ร็อกนี่บ่ ซุมร้องเพลงร็อกนี่
บ่เป็นคือจั่งพวกซุมเพื่อชีวิตนี่
หั้นล่ะ
อ๋อ
ซุมร็อกน่ะ
ซุมร้องเพลงเพื่อชีวิต
อืม
ครับ
ก็บ่รู้จักกันพร้อม
คล้ายคล้ายน้องอาร์มนะครับ น้องอาร์มที่ร้องกวีน่ะ
อ๋อ
อืม
จั่งใดค่อยไปฝันเห็นผู้ดังผู้
บ่แม่น หน้าตาคล้ายคล้ายกันซื่อซื่อ
ค่าย
หั้นตั่ว คล้ายซื่อซื่อ
ครับ
หั้งบ่แม่นเขา
ทรงเดียวกัน ทรงเดียวกัน
โอ
จั่งว่า
้
เอ้า นั่งอยู่หั้นคือเห็นตี๋พ้อว้อพ้อว้อพ้อว้อมาซั้นดอก
ครับ
เพิ่นมาหยังน้อบัดนี้ก็เลย
แดดแดดติ มื้อนั้นก็แดดแดด
เออ
ครับ
มันก็เลยว่าป๊า
มื้อนี้ก็ผ่าแดดมาเที่ยง
ด
มื้อนี้ผ่าแดดมาเทิงคิดฮอดยายนำ
เปรี้ยงเปรี้ยง โอ้ คิดถึงยาย
ครับ
ซื้อเลขแล้วคือฝันดีแท้ว่าซั้น
ว่าสิบอกยายว่าหุ้นกันนำนะ
เลยมาเว้าให้ฟัง เบ้ย
โอ๊ ย สิมาขอตังยายซั้น
บ่ บ่ บ่
ไปลงทุนบ่รึจั่งใด
บ่สิบอกยายเอาเอานำบ่
เอานำบ่
เอานำบ่นะ
โอ้สิเอานำบ
อืม
ครั่บ
โอ๊ย ยายเลาก็ฝันแม่นเด้อ เที่ยวว่างหั้นเลาว่า
เลาฝันแม่นอยู่ยาย
มีแปดมีเก้าแท้แท้เลาว่า
ครับครับ
ยายเดะนี่
ครับ ครับ
ข้อยว่าจั่งใดแปดก็มาว่าซั้น
ครับ
อืม
แต่ว่าเราก็บ่ได้สัมภาษณ์เพิ่นเนาะ มันยากงานแหม
ครับ ครับครับ
ก็เลยบ่ได้คุยกันโดน เพิ่นว่ามันมีแท้ล่ะแปดนี่
ครับ ครับ
เลาว่า
แปดกับเก้าติ
ครับ
อืม
เลาก็ผู้หนึ่งอยู่เดะฝัน
จบแล้วบ่ฝัน
จบแล้วบัดนี้ผมก็สิมาตัดให้เดะ
โอ้เพิ่นสิมาย้อนลง
โอ้
อั่นซุมที่ปล่อยไปแล้วนั่นเพิ่นสิเอาออก
ซุมซุมที่ปล่อยไปที่ว่าซุเดียวออกให้มันเหลือน้อยกว่าเก่า
เหลือตัวเดียวว่าซั้นว่า
ให้มันเหลือน้อยกว่าเก่า
บ่
ให้มันเหลือน้อยกว่าเก่า
ตัดตัวออกถิ้มรึตัดตัวออกไว้
ตัดออกถิ้ม
อ๋อ ฮะ
ตัดถิ้ม
อ๋อว่ามันตัดตัวออกถิ้ม
ตัดถิ้ม
ฟังว่าแต่ลดนะครับ ลดถิ้ม ลดถิ้มนะ
โอ
อื้ ม
คือมั่นใจแล้ว
ครับ
ฝันดีคัก
ครับ
โอ้ สิถูกฮอดรางวัลใหญ่พู้นล่ะติว่า
สิได้รางวัลใหญ่
ฮ้วย
ได้รางวัลใหญ่ตั่วรถเนาะ
โอ้ โอ้ รถเนาะ
ตี๋ได้หยิบลอตเตอรี่ไว้แล้วบ่
บ่ครับ บ่
เดี๋ยวค่อยสิไปเอาไว้
ตี๋ คำว่าลดบ่แม่นสิลดแต้มบ่ตี๋
บ่ได้หยิบดอกครับ ลดแต้มตั่ว ผมสิลดสี่ลงหั้นแหล้ว อั่น ให้มันเป็นสาม
โอ
อืม
<laughs>
้
ลดสี่ลงให้มันเป็นสามแหล้ว ลด
มันสิฟันหางเดียวเดะบ่
เดี๋ยวเด้อ
เออ
เอาแค่หางเดียวว่าซั้น
อืม
ซุมนั้นคือบ่แม่นแล้วว่าซั้นว่า
อืม
จะฟันแค่หางเดียว
มั่นใจปานนั้นบ่ตี๋
ครับ สิลดแล้ว สิลดเจ็ดสี่แล้ว เดี๋ยวได้เจ็ดสามบัดนี้
เด้อหาก่อนเด้อ
โซ่ของมือมือก้อนนี่บอกเพิ่นมา
ครับ มื้อวานล่ะ
แม่น ก่อน
เอามาแม่นหมู่บ้านนี่มือก้อนนี่ล่ะ
มื้อก่อนเถอะดิ
มื้อก่อนครับ
มือก้อนเพิ่นมาน่ะ
ครับ
โซ่ตัวเต็มอันนี้คือชุดเต็ม
อันนี้ชุดเต็มมื้อนั่นเนาะ
นี่ ตัดตัวนี้ทิ่มเลยครับ
อ๋อ
ตัดตัวนี้ทิ่ม
เอายกขึ้นค่ะ
อืม
ยกขึ้น ยกขึ้นสูงๆจ้ะอันนี้คือเป็นชุดเต็มของน้องตีเนาะ
ครับ
ยกขึ้นอีกนะค่ะ
ครับ
เออ ค่ะ ดึงตึงๆนะตีดึงตึงใบไอ้กระดาษข้างหน้านะเออ
ครับ
ใหญ่มันโกงอ่า
ใช่ละ เฮ็ดตรงๆเออนั่นแหละ มันสิมี เจ็ดสามห้าเจ็ดสามเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดหกห้าแล้วก็เจ็ดเก้าห้าแล้วก็เจ็ดสี่ห้าเนาะ
ครับ
มื้อนั้นเนาะ
ครับสิตัดแต่สี่ออก
บาดนี้หลังจากนั้นตีก็ไป ไปหยิบไว้บ้านเถอะ
ครับ
ไปเอาไว้บัดที่นี่ หลังจากนั้นก็เอาไปเสี่ยง
ครับ
เสี่ยงมื้อคืนนี่บ่ค่ะ
ครับ
เสี่ยงแล้วแล้วฝันดีบาดนี้
ครับ
สิมาฟันให้
ครับ
บาดนี้ฟันตัวใดเอาออกตัวใด ยกขึ้นนะติ
มันตัวใดออกตัวใดครับ ตัดตัวนี้ออก เอาแต่เจ็ดสามกับนี่
เอาแค่สองคู่
เอาแค่สองคู่
เอา เอาตัวใดออกก็ติเอาเจ็ดสี่ออกบ่ค่ะ
เอาตัวนี้ออกนี่เอาตัวนี้ออกนี่
เอา
เอาตัวนี้ออกกับตัวนี้ออก
ขีดบ่ ขีดทับไว้บ่
เอาตัวนี้ออก
เพิ่นให้ตัดออก
เอาตัวนี้ออก
เอาเลขสี่ออก
เอาตัวนี้ออก เอาตัวนี้ออกครับ
ค่ะแล้วเอาตัวใดบัด
ให้เหลือแค่สองหาง
ให้เอาตัวใด
ให้เหลือแต่สองหางนี่
ให้เหลือสองหางนั่น
นี่นี่ให้เหลือ
โอ
กับสามเจ็ด
แต่ตัวนี้
้ค่ะ ให้เหลือเจ็ดสามตัวเดียว
ครับ แล้วก็นี่
แล้วก็สามตัวเสียให้เหลือเจ็ดหกห้าบ่
ครับ กับตัว
กับเจ็ดเก้าห้าบ่
เก้าห้า
ครับ เท่านี้ครับ
ตัวใดเป็นตัวเน้นติสามตัวตัวใดเป็นตัวเน้น
เน้นตัวนี้ครับนี่
โอนทั้งสองหางเลย
ครับ
รักพี่เสียดายน้องบ่ติ
ครับ อย่ามันตีลังกา
อาเจีย ห้าตีลังกา
โอ้ย่านตีลังกา
ครับ
ค่ะ
เที่ยเก่าอายุ
อืม
ตัดบ่
ฮะ
เที่ยเก่ามันอายุยืน
อืม
บ่
ครับ
ขีดบ่
ขีดบ่คันสิขีดก็ตีขีด
ขีดเลยครับ
มาขีดตัด
ครับ
นี่เด้อ
ครับ ครับตัวนี้ครับ
เฮ็ดเออ
ตัดตัวนี้แล้วก็
ครับตัวนี้
เฮ็ดสองขีดแหน่เออ เออหั่นล่ะตัวนี้เพิ่นว่าเพิ่นตัดตัวนั้นตัดเออเอา
ครับตัวนี้ ครับ
เอา
เหลือเท่านั้นบาดเอาติ
ครับ
ให้เหลือสองหาง
เอา
ครับ
ตั้งตรงๆบัดนี้ติ
ครับ
เอาเอาซื้อกลางๆ
ใส่ซื้อเอิกไหมล่ะ เออ โอเค
นั่นบาด
ได้แล้วบาด
แต่ว่าผู้ใดอยากเอาไว้ก็เอาไว้ได้เด้อ
เนาะ
เนาะ
ครับ
งามอยู่ดิงามสุโต
อืม มันสวยสุโตอยู่
อืมงามหมดสุโต
ครับ
ใครอยากได้ก็เอาไว้ได้แต่ว่าตีเพิ่นเน้นแล้วเมื่อคืนนี้
ค่ะ
ครับ
เพิ่นฝันดีแฮง
ครับ
ฝันคันแม่นซื้อลอตเตอรี่ก็ซ้ำได้รางวัลนั่นล่ะเพราะว่ามีคนส่วนไปเอาของเนาะ
ครับ
นี่ล่ะชุดสามตัวเพิ่นก็มีเจ็ดหกห้าเพิ่นมั่นใจตัวนี้ละเจ็ดหกห้านี่ละที่ว่องให้แต่ว่าเจ็ดเก้าห้านี่คือย่านปิ้นหัวซื่อๆย่านกลับหัวย่านตีร่างกาย
ย่านกลับหัว เจ็ดสามห้า เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ห้านี่ คือตัดแล้วค่ะ
ค่ะ
ที่เห็นขีดขีดนี่คือเพิ่นบ่เอา
เพิ่นบ่เอา
คือเพิ่นฟันให้เลยวันเถาะมั่นใจคือเจ็ดหกห้ากับเจ็ดเก้าห้า ส่วนสองตัวก็คือเจ็ดสามเนาะ
ครับ
เจ็ดสาม
ค่ะเม็ดเดียวเนาะ
หางเดียว ค่ะ
ครับ
หางเดียวโคโลเพิ่นมั่นใจงวดนี้
ครับ ครับ
ฝันดีคักเนาะติ
ครับ
บาดนี้สิมีโค้งสุดท้ายบ่บัดสิ
ค่ะ
บ่ครับ บ่มี
มีอีกบ่ เอาจบคลิปเท่านี้บ่
จบคลิปเท่านี้ครับ
บ่
อืมบาด
คันห่าเน้นอีกสิบ่มาอีกบ่
บ่ สิบ่มาอีกครับ
เซามาแล้วเพราะว่าฝันดีคักแล้ว
เซามาแล้วครับ หมดหลายแล้ว
ที่ตีไปหยิบมานี่หยิบแค่สามชุดเท่านี้บ่
ครับ
แล้วก็มาฝันแม่นบ่
ครับ
โอเค มั่นใจปานใดติ มั่นใจคักปานใดติ
มั่นใจว่าลงทุนไปเท่าใดต้องได้กลับคืนมาคือเก่า
โอ้
ต้องกลับขึ้นมาหลาย
ย
ได้กลับคืนมาส่ำเก่า
เนาะบ่เสีย
บ่เสีย
มีแต่ได้งวดนี้มั่นใจได้คักๆบ่
ลงทุนไปพันหนึ่งก็ต้องได้มาพันหนึ่งคิดว่า
บ่
ครับ
อ๋อ
ก็สิให้ได้แต่ทุนหั่น
ครับ
ได้กำไรแน่นดอก
ครับ
ก็หมายถึงว่าซื้อเท่าใดได้เท่านั้นนะความหมาย
อ๋อ
ครับ
ซื้อเท่าไรได้เท่านั้น
ครับ
อืมหมายถึงว่าคันซื้อพันก็ได้ส่ำพัน
อ๋อ
ครับ
นะ
อ๋อ
เออสมมุติว่าซื้อสิบบาท ก็ได้สิบบาท ซื้อลอตเตอรี่ใบหนึ่งก็คือได้ลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
ครับ
หมายถึงว่าเจ็ดสามนี่เนาะคันซื้อได้ใบหนึ่งก็ก็คือถูกแท้ละเจ็ดสามนี่วันเถาะวางศีลบ่
บ่ครับ คืออยู่ในตัวนี้มีตัวใดตัวหนึ่งอะที่มันถูก
อ๋อ
อ๋ออยู่ในนี้อืม
ครับ
ถูกแล้วเนาะที่ตัดไว้นี่สามตัวเนี่ย
ถูกแล้วครับ ครับ
ถูกแล้ว
โอเค
เพราะว่าเอาแต่ตัวนี้ไปเสี่ยง
อืม
เอา เอาเจ็ดสามกับหกห้ากับเจ็ดหกห้าไปเสี่ยง
เท่านั้นโอ
แล้วก็ฝัน
อืม
้ชุดชุดสามตัวเพิ่นให้ตัดพร้อมดิ
ฝัน อืม
นี่ให้เพิ่นให้ตัดซื้อนำนี่
ให้ตัดเจ็ดหกหกหางสิบ่
ครับ
แม่น
โอ้ตัดหน้าตัดหลัง
ครับ
สามตัวก็ตัดหน้าตัดหลัง
ครับ
โอเค เนาะ
จ้ะ
มั่นใจคักเนาะตีเนาะ
ครับ
เอาชัดเจนบัด
เอา ชัดเจนตัวบ่มีหยังอีกแล้ว
ครับ
อวยพรให้ เอฟ ซี ในบัดนี้ติ
อ่า อวยพรให้ทุกคน
ลืมไป
มีแต่ความมั่งคั่ง มั่งมี
มั่งมี
มั่งคั่งยั่งยืน
มั่งคั่ง มั่งมี ยั่งยืน
ครับ
แม่นหยังอีกตี๋
อวยพรให้เพิ่นถูกเลขบ่ในชุดนี้
ให้มีโชคมีลาภ ได้ก้อยกินซุคน
เว้
โอ้
ย
ย อ้าว โอเค เนาะ
ครับ
ก็เวลาก็ได้แล้วตี๋
ครับ
อวยพรก็อวยแล้ว ฝันก็ฝันดีแล้วงวดนี้ได้รางวัลใหญ่
ครับ ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับ
อ้าว โอเค ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณสำหรับแนวทางของตี๋วันนี้เนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ